โอ๊ย หูขาหักโอ้โห
คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมด คลิปนี้ถูกจัดทำเพื่อเตือนภัยเพื่อนๆและน้องๆว่าอย่าทำตามคลิปวิดีโอใดๆทั้งสิ้นมิฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายแก่ตัวเองและทรัพย์สินได้
ถ่ายมาแล้วไปดู YouTube ดีกว่า โอ้ เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะโอ้ ตีลังกาโอ้ ทำได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ สุดยอดอ่ะเขาทำได้ไงอ่ะ ไปลองทำเลยกว่าที่บ้านแล้วก็มีแทรมโพลีน โอ้โคตรเทพอ่ะ อืมอย่างนี้ต้องลองที่บ้านเราก็มีแทรมโพลีนไปลองดูดีกว่า โอ้โห เมื่อกี้ไปดูเขามาโคตรเทพอ่ะ อย่างเงี้ยต้องลองอะที่บ้านแล้วก็มีแทรมโพลีน อืม หมูหมูอ่ะง่ายมากเดี๋ยวทำให้ดูเลย โอ้โห หมูหมูที่เขาตีลังกามา สบายสบายทั้งนั้นเราก็ทำได้ทำให้ดูคนมันเก่งก็เงี้ยแหละ เฮ้ยทำไมมันกระโดดไม่สูงเลยสงสัยต้องใช้อะไรสูงๆมากระโดดแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวต้องลากแทรมโพลีนไปใกล้ๆก่อนเดี๋ยวกระโดดไม่ถึง โอ้หนักจังโอ้ เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วที่สูงสูง เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ไม่พลาดแน่ เมื่อกี้เสียฟอร์มมาเลยโอ้ย ว้าวโคตรสูงเลยโอ้ โคตรสูงอ่ะ คนไทยบินได้สองพันสิบเก้ามาแล้ว
ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ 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 ผมอยากเห็นคนไทยบินได้กางปีกขึ้นมากางปีกขึ้นมา บินบินบินลอย ลอย
พอแล้วติดติดติดแถมเหนื่อยแหละ เอานะ โอ๊ย โอ๊ยโอ้โห เจ็บขา โอ๊ยเจ็บโอ๊ยไม่น่าลองเลย โอ๊ยโอ๊ยอู้ขาหัก โอ๊ยไม่น่าทำเหมือน ยูทูบ เลยโอ๊ยไม่น่าเจ็บมากเลยอ่ะโอ๊ยเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยจำมันครับเพื่อนๆน้องๆอืมไม่ควรลอกเลียนแบบเด็ดขาดในคลิปที่ทุกคนดูมานะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเหมือนผมถึงกับขั้นขาหักเอ้ยตาเจ็บมากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไลค์ให้ผมด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับเล่นต่อดีกว่า
อ่าไม่เจ็บขาแล้วเหรอ
อ๋อหายแล้วเมื่อกี้ไปคลิปเตือนภัยสังคม เล่นต่อดีกว่า โอ้โห เจ็บขาเอ้ยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ครั้งเนี้ยไม่พลาด เอาใหม่เอาใหม่คราวเนี้ยไม่พลาดแน่
แล้วบอกเสียฟอร์มหมดเลยอะ รถไฟ เพื่อนๆจำไว้นะครับ
เพื่อนๆจำไว้นะครับ
เวลาดูคลิป
เวลาดูคลิป
อย่าได้ทำตามเด็ดขาด
อย่าได้ทำตามเด็ดขาด
ร้องร้องเลยนะอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
โอ๊ยโอ้โห เจ็บขา โอ้โหเมื่อกี้ไปดูคนเล่นมา